เอาละครับทุกคนได้เวลามาดูความสามารถของตัวละครอย่าง Super Saiyan GOHAN และก็ Trunks กันแล้วนะครับ ก็คู่นี้เป็นคู่ที่ดีมากๆ โดยไม่ต้องสืบนะครับ คลิปก็อาจจะมาช้านิดนึงแน่นอนว่าเนื่องจากว่าผมเปิดไม่ได้แหละนะครับทุกคน แต่วันนี้มีคนมาให้ยืม ID นะครับที่ 7 ดาวกันเลยนะครับ น่าจะเป็นจุด showcase ที่แน่น ๆ เลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ stat เนี่ยขึ้นอยู่ประมาณ 201,000เกือบ 202,000นะครับทุกคน defense เนี่ยก็จะประมาณ160,000กว่าๆแต่พอหลังจากขึ้น Succession แล้วเนี่ยทุกคนคือ stat จะขึ้นอยู่ประมาณ 2 เกือบ 204,000 Defense เนี่ยขึ้น170,000กันไปเลยนะครับทุกคนค่อนข้างเป็น stat ที่ดูดีมากๆนะครับตัวละครนี้เล่นหลักๆ ก็คือแน่นอน Future Hybrid แล้วก็ Vegeta Clan เนี่ยแหละนะครับเป็นตัวละครที่ Tag Switch นะครับทุกคนก็เงื่อนไขการได้การ Cover Change เนี่ยจะอยู่ที่โอเคเกรดเต็มนะครับเกรดเต็มเนี่ยจะได้การ Cover Change 10 วินะครับดีกว่า Fusion สมาสึพอสมควรนะฮะแล้วก็มีการการ์ดเขียว AE ได้ทีหนึ่งด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีการเก็บ stack damage ด้วยนะครับ 10%ทุกครั้งที่ใช้การ์ดเนี่ยก็คือสูงสุดที่ 50%ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เราต้องตีให้ครบจำนวนครั้งแหละ เพื่อที่จะได้ damage สูงสุดนะครับสำคัญที่สุดคือมีเรื่องของ succession นะครับหรือว่าการสืบทอดคือเป็น mechanic สองชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนก็คือตอนเป็น Super Saiyan GOHAN เนี่ยจะเป็นสีฟ้าทรังจะเป็นสีม่วงใช่ไหมทุกคน แต่พอสืบทอดมาแล้วเนี่ยทรังก็จะได้เรื่องของสีของโกฮังมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีฟ้าและไม่พอเนี่ยจะได้เรื่องความสามารถของโกฮังมาแทบทั้งหมดด้วย ก็แปลว่าแน่นอนว่าฝั่งโกฮังเนี่ยจะเด่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยในหลายแบบเลยนะครับเนี่ยฝั่งทรังจะไม่มีนะครับBlast Armor เนี่ยแต่ฝั่งโกฮังจะมี Blast Armor ซึ่งพอสืบทอดแล้วเนี่ยจะเห็นว่า Trunks เนี่ยจะได้ Blast Armor มานะครับ และการ์ดฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นระยะไกลด้วย ค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่ต้องจำอะไรเยอะแยะนิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่ามันเหมือนเราเล่น 3 ตัวนะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาในการจำนิดนึงนะครับ มีการ cover change ที่การ์ดเขียว แล้วก็นั่นแหละเกรดเต็มนะครับ นี่มีการ์ดเขียวจะมีการ cover change 10 วิด้วยนะครับ ทุกคนก็อุ่นใจมากนะครับ 10 วิ เราไปดูทีมของโกฮังทรังส์กันนะครับ ทีมที่ผมจะใช้วันนี้ก็คือทีมไฮบริดนั่นเองนะครับหนีไม่พ้นหรอกเนาะก็ไฮบริดเนี่ยน่าจะค่อนข้างจะเป็นทีมที่สมบูรณ์ที่สุด ทีมหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็อันนี้ไม่ใช่option ที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ ผมใช้โกเจต้าบูเป็นตัว buff เซนไคให้กับบิสโกฮังนะครับ แล้วก็ใช้คู่โกคูเบจิต้าตัวนี้จริงๆก็คือเสียดายที่ว่า buff เซนไคมันได้แค่ 20%เนาะทุกคนเนาะตอนแรกผมนึกว่าจะ 40%เพราะมันตรงเงื่อนไขทั้งคู่เลยนะฮะตัวที่หายากมากๆที่จะมีทั้งศกแท็กทรง Family ทั้งเบจิต้า clan เนี่ยแต่เราก็ได้แค่ 20%อยู่ดี แล้วก็ใช้ปัง buff เลือดนะครับให้กับมูวี่ไฮบริดนะครับก็ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับทีนี้ส่วน Equipment ก็จะใส่เป็นแน่นอนอันนี้นะครับ เพิ่มเลือดเป็น Equipment PVP นะครับ ก็จะมี Blast Attack เพียวๆด้วยนะครับ ค่อนข้างเหมาะนะครับ ได้จาก PVP เลยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ก็คือ Equipment ประจำของ Hybrid Saiya นั่นเองนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Equipment อันนี้ที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งจะได้ทั้ง Blast Attack เนี่ยขอแค่ตรง tag ทรง Family หรือ Vegeta Clan ก็ได้ แล้วก็ได้ Defense ทั้งหลายนะครับ นี่ก็คือ Equipment ที่ก็นี่ก็เป็น option การจัดทีมอีกแบบหนึ่งของ Hybrid แล้วนะครับ จริงๆ Hybrid ก็มีตัวเลือกในการจัดทีมค่อนข้างเยอะพอสมควรในจุดนี้คือเราสามารถเลือกตัวที่ toxic กว่านี้ได้ อย่างเช่นจะเอา Super Saiyan 2 โกฮังมาใส่แทน Beast แดงเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นก็คือน่ารำคาญพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก่อนที่เราจะไปดู PVP กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่ดูชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะเราเข้าใกล้ 7,000 sub เข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะไปลุย PVP กันแล้วนะครับ ไป โอเค เป็นทีมฟิวเจอร์ครับฟิวเจอร์ผสมบีสโกฮังโอเค การ์ดฟ้าทันที ไม่คิดว่าจะใช้อย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเค มา delay จังหวะหนึ่งเนาะ โอเค มา ขออีกที <laughs> เพื่อความชัวร์ตอนนี้เรายังไม่มีการ cover change เนี่ย ใช้การ์ดเขียวตรงนี้ได้แล้วครับ 10 วิ สวย แล้วก็ไปเลย โอเคเขาสลับตัวเขียวมาเดี๋ยวเราเอาทรังลุยครับ จั่วได้การ์ดเขียวด้วยนะครับ นี่คือ perfect สุดๆนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่แน่นอนจะเน้นเรื่องการ combo ยาวๆแหละนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผม drop จังหวะหนึ่งนะครับ สวย แล้วก็เดี๋ยวเอาทรังเอาโกฮังเข้ามานะฮะ โอเค disrupt ก็ออกไปแล้วนะครับคีย์เกี้ยง โอเคหลบไปก่อน สวย crash ครับ นิ่งๆ โอเคโหนิ่งเกิน 995 เลย โอเค แล้วก็เราก็ใช้การ์ดไปให้หมดนี่แหละนะครับทุกคน โอเคเขาเปลี่ยนตัวทำไมไว้จุดเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวผมกด main เพื่อเอาคีย์แหละ แล้วก็จัดไป combo ต่อให้จบเรียบร้อยไปครับโรเซ่ แล้วก็ กด main แบบนั้นเลยนะ โอเค PV ด้วยนะฮะ เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ โอ้โห มี lag หน่อยๆ โอเค ไม่เป็นไรครับ ยังต่อ combo ได้อยู่นะฮะ กดการ์ดเขียว เอาโห ไม่ <laughs> คิดว่าเขาจะ ulti แบบนี้ โอเค มาลองดูการรับ damage กันครับ เอ๊ะแต่ถังฝั่งนั้น ไอเกรดเต็มยังทุกคนไม่ทันสังเกตเหมือนกัน น่าจะเต็มแล้วป่ะเขาก็โดนเยอะเหมือนกัน ยังไม่เต็มเนี่ยทุกคน คือใช้แบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ใช้แบบนี้มันจะเบาครับทุกคน คือทรังตัวฝั่งตรงข้ามอะทุกคน คืออันนี้คือเป็นจุดที่เป็นตัวละครที่จริงๆ ulti แรงมากๆนะครับ โดยเฉพาะใช้ตอนเกรดเต็มเนี่ยพยายามเล็งให้เกรดเต็มก่อน ทำไมเขาชาร์จแบบนั้นล่ะ โอเคอะ เราจะ LF ได้ไหมทุกคน หลบ โอเค PV ไปครับ มาขอ LF หน่อย จัดไป ต้องเคลียร์โอเคครับ GG ฮะ โอเคเป็นทีม โอ้โห <laughs> มาได้การ์ดเขียวเลยนะเป็นรวมดาวต้าอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหทำไมเขาโดนนั่นแหละนะครับทุกคนก็การจัดทีมรวมตัว ultra เนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีเสมอไปนะฮะทุกคนคือแน่นอนแหละว่าคือความสามารถ ultra มันก็ดีแหละทุกคนแต่ยังไงเราก็ควรจัดทีมให้มันสมบูรณ์แบบนะเรื่องของ CVT ให้มันเข้าทางกันหน่อยนะครับไม่นั้นคือเรื่อง damage หรือว่าการแท้งเราก็จะแยกพอสมควรนะครับ โอเค <laughs> การ์ดเขียวตรงเมื่อกี้ไม่ค่อยโอเคเขาไม่ delay เลยนะฮะผมก็รอกระโดดจังหวะ2โอเคเอาบีสมาช่วยรับไปก่อนนะครับ <laughs> ทำไมเดี๋ยวทำไมเรียงคิวมาอย่างนั้นเลยล่ะ โอเคแล้วการ์ดฟ้าเราโดนผนึกอีกใช้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวพี่ มันเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> โอเคแหละนะฮะ มา คือเราได้แค่รอนะทุกคนนะเอาแหลกไปอีกโอเค จริงผมน่าจะใช้การ์ดเขียวแต่ว่าก็ไม่สำคัญหรอกนะฮะ เต็มจออีกแล้ว โอเค เดี๋ยวใช้การ์ดเขียวเติม cover change ไปก่อนครับ สวย น่าจะเอาชีวิตแรกเทเลสได้ถ้าเขาไม่เปลี่ยนโอ้โห <laughs> ความแหลกนี่มันอะไรกันนะฮะ ดูเหมือนชาร์จนานมากนะทุกคนคือชาร์จผมชาร์จปกติเลยเมื่อกี้ไม่ได้ drop combo ด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเอาบีสแดงเข้ามาครับ แท็บไปก่อนโอเค ยอดเยี่ยมนะฮะโอเค <laughs> อะไรกันวะเนี่ย คือมันเกือบจะดีแล้วแหละนะครับทุกคนแต่ว่าเราสลับตัวได้แล้วไงใช่ไหม โอเคโอ้ cover change สวยโอเค โอ้แต่ทีมฝั่งตรงข้ามเขานี่ผนึกการ์ดฟ้าเราได้ตลอดเลยนะทุกคนเนาะโอเค อ่ะจัดไปการ์ดฟ้าเทเลสมารับเหรอขอดู damage หน่อย ใช้ได้อยู่นะ โอเคกด main ตรงนี้เลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย What โอเค ยอดเยี่ยมนะฮะ ก็แทงไม่เลวเลยเนาะทุกคนเนาะ เอาโอเค ulti แบบนั้นเลยนะ ก็นะ อาจจะประหลาดประหลาดไปนิดนึงนะฮะการเล่นของฝั่งนู้นนะครับโอเค สวยครับ <laughs> ยอดเยี่ยมแล้วโอเคครับ GG ฮะ โบโนเลสครับทุกคน โอ้ my god และ ผมคงจะไม่เปลี่ยนออกจากโกฮังเลยนะจุดนี้นะฮะ โอ้โห การ์ดเหลืองการ์ดเหลือง4ใบเหมือนกันนะฮะทุกคน โอเค clash ไหมฮะ โอ้โหเร็วไป โอ้โหแสดงว่าฝั่งเขาก็เร็วเหมือนกันนะฮะโอเคไป ใช้การ์ดฟ้าไปเลยนะฮะ ก็ damage ใช้ได้อยู่นะไม่เร็วเลย อ๋อโอเคเขาใช้การ์ดเขียวตอนอยู่โหมดแทงครับทุกคน มันไม่ฮิวแล้วพี่โอเคมา สวยครับมาเราเริ่ม combo ต่อครับ โอเครอถ่วงเวลาให้คู่นี้เข้ามาได้ครับจัดไป แต่เราไม่มีการ cover change hit แรกเนาะทุกคนเนาะคือมันต้องรอเกรดเต็มแล้วมันต้องรออีกนิดนึงอะไอเกรดแบบนี้นะครับโอเค คราวนี้มีการ cover change แน่นอนละใช้การ์ดเขียวด้วยนะฮะมีการ์ดเขียวแน่เลยนั่นไงนะฮะ2ใบอันนี้ไม่ <laughs> อันนี้ไม่ <laughs> อันนี้ไม่ทันคาดนะฮะทุกคนโอเคยอดเยี่ยมแหละ โอเค การ์ดแดงมาอีกใบไปโอเคการ์ดแดงจริงด้วยไม่คิดว่าจะใช้จริงๆแหละนะฮะ โอเค drop combo ครับตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่แหลกด้วยนะครับ น่าจะไม่ตั้งใจแหละเพราะเขา drop ทุกฮิตเลยเมื่อกี้ ฮะ ฮะได้ rush แล้วเหรอ What โอเคยอดเยี่ยมแหละนะครับบีสเรา เอ้ยทำไมเราเดาเขาไม่ได้เหมือนเขาเดาเราบ้างวะ โอเค ยุ่งแล้วงานนี้ <laughs> ยุ่งแล้ว โอเคยังไงดีนะ โอ้โห PV อีก ประจวบเหมาะเหลือเกินนะฮะ อ่ะ เอาคู่นี้เข้ามาครับแทงไปก่อนน่าจะพอแทงได้อยู่นะฮะ คือจุดนี้สำคัญสุดเราต้องปราบฟิวชั่นสมาสื่อตัวใหม่ให้ได้ก่อนนะครับทุกคน น่าจะเป็นตัว damage สำคัญแหละแต่จริงๆฟิวชั่นสมาสื่อตัวเก่าก็ damage แรงเหมือนกันทั้งคู่แหละนะฮะ กด main แล้ว ก็รับไปแหละนี่แหละเรายังมีอีกชีวิตหนึ่งนะครับ ต่อให้ตายก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค แล้วคือเล่นแมตช์นี้คือเรายังไงสีฟ้าก็ดีกว่าไงนะครับทุกคนดีนะที่ทาง Succession แล้วมันต่อมาเป็นสีฟ้าด้วยเนาะ โอเค ตัวอีกที สวยโอ้โหตาย <laughs> ตายเลยโอเค ได้ยินเสียงเขากระโดดทุกคนจัดไป ตายปะเนี่ย3 ล้าน <laughs> โอเค ไม่มีสติเล่นเลยเมื่อกี้นะฮะการ์ดฟ้ากันคนละใบครับ <laughs> โอเค ทั้งช่วยโลกได้แล้วครับทุกคนโอเค สวยครับมาการ์ดเหลืองมาดีเลย ตรงนี้เรากด main ปุ๊บเราก็ main ก็ rush ได้เลยนะครับทุกคนเพราะเราเอาเกตหลบเขาแล้วเขาไม่มีอะไรมาหยุดแล้วแหละเขา rush ไปแล้วด้วย นะฮะ โอเค bye bye เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเดาเราได้หรือไม่ทุกคนนะฮะ <laughs> ถ้าตามสไตล์ Exblaze แล้วโอเคทุกคนโอ้โหเอาหลุดโผเฉยนะฮะ หลายคนกำลังพิมพ์แล้วพี่โดนเดาแน่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค GG ครับ โอเคเป็นทีมที่ ดูน่ารำคาญใช้ได้นะฮะทุกคน โดด <laughs> ยอดเยี่ยมแหละนะฮะ <laughs> เล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ ก็ทีมเขาค่อนข้าง toxic อะผมต้องระวังไม่ให้เขาเริ่ม combo นะครับโอเค เป็น play แปลกๆมากทุกคนไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้นนะฮะโอเคเรากัน cover change ไปนะฮะ อย่าให้เริ่ม combo ได้เด็ดขาดนะครับมีทั้งเบจิโต้ทั้ง Super Saiyan 2โกคูเนี่ยจะพูดโกฮังแล้วนะฮะโอเค สวยครับมาผม delay 1จังหวะนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเอากัน cover change มาก่อนครับ คือมันเป็นเกรด unique แบบของ God Goku ทุกคนพอมันเต็มแล้วมันต้องรออีกแป๊บหนึ่งอะเนาะ โอเค ต่อการ์ดเขียวไปเลยนะครับเอากัน cover change ต่อจั่วการ์ดด้วยนะฮะ สำคัญโอ้โดนหนักอยู่นะเนี่ยอีกสักใบสวยตายปะเนี่ย ลอง tap ดูแล้วกัน ตายปะ เรียบร้อยไปฮะ เอา <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจจะกด tap นะทุกคนจะกด สไลด์ข้างนะฮะโอเคการ cover change ไปครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเคลียร์การ์ดแดงไปก่อนใบหนึ่งนะฮะ โอเค <laughs> จริงๆจะกดสลับตัวนะกระโดดไอ้นี่เลยไม่เป็นไรตอนนี้เรา ตัดเกตหลบครับแล้วครับเราเริ่ม combo ได้เลยนะฮะทุกคนจุดนี้ โอเคเขายัง กระโดดอยู่นะครับน่าจะลืมดูนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เอาการ์ดเขียวเลยครับจั่วการ์ดฟ้าจัดมา แล้ว drop สักนิดนึงดีกว่านะครับ มาเปลี่ยนมาเลยตายแน่นอนไม่รอดหรอกใช่ไหม โอ้ยไม่ drop ไม่ติดด้วยแต่ก็ยังตายนะทุกคนนะเมื่อกี้ผมนึกว่าผม delay พอละโอเค โอเคสวยครับไปเลยทันทีนะฮะ มาคู่นี้ จั่วการ์ดฟ้าได้ไหมเอ้ยแต่ก็เขาก็ยังมีชีวิตหนึ่งเนาะโอเคงั้นก็จัดการชีวิตนี้ไปก่อนนะฮะโอ้ได้โอเค GG ครับ ตรังซื้อ
これからも修行をつけてください。
โอเคเป็นทีม Movies ครับทุกคนมีเซนไค2ตัวก็อดโกคูนี่ก็ดูเป็นทีมที่ดีโอ้โอเค สวยครับนึกว่ามีการ์ดเขียวซะอีก โอเคเอาทรังส์เข้ามาครับแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ การ์ดไปให้หมดก่อนนะครับค่อยใช้การ์ดเขียวแต่เสียดายการ์ดเขียวเรามันจะการ์ดเขียว2ใบเนี่ยทุกคนการ์ดฟ้าต่อไปก่อนแล้วกัน นะครับ โอเคสลับไม่ทันเขาทันทีเลยเนาะ โอเคน่าจะยังพอแทงอะไรได้บ้างนะฮะแต่ก็โดนหนักมากแหละนะครับ บิสแดงมันก็ค่อนข้างเก่าแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนออกละ โอเค หมดยัง โอ้โหมีการเขียวไปอีกการ์ดฟ้ามาเลยมา อ่ะให้บีสรับไปก่อนแล้วกัน นะครับถึงแม้ว่าบีสจะโดนแรงก็เหอะนะฮะโอ้แต่ก็โดนไม่แรงมาก โอเค สวยเขาการ์ดฟ้าช้าไปหน่อยนะครับมาเรา PV ไปเลยแล้วก็ลุยครับ ตรงนี้ใช้การ์ดเขียวเติม cover change ไปก่อนนะฮะ เติมทุกอย่างนะครับเติม damage ด้วยโอเค คือตอนนี้โกฮังเราน่าจะเก็บ stack ครบแล้วนะครับตีเกิน5ทีแล้วแน่ๆจริงๆเป็นเงื่อนไขที่ง่ายมากเนาะนะครับโอเค ก็จะได้บวก damage มา 50% นะครับ เปลี่ยนคู่นี้เข้ามาโอเคการ์ดเราเป็นการ์ดเหลืองพอดีโดนเขาผนึกด้วยนะครับ โอเคผมดึงเกตหลบเข้าไปเลยแล้วใช้การ์ดฟ้าตรงนี้ไม่น่าตายหรอกทุกคนแต่ว่าคือถ้าใช้การ์ดอื่นมันจะเสี่ยงโดนเขาไอ้นี่เกินไปนะครับโดนเขาหยุดเกินไป ลัชไปเลยโอเค การ์ดเขียวก็อย่างน้อยเอาชีวิตแรกของ ก็อดโกคูไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคได้ด้วยนะฮะ ก็อดโกคูนี่ก็แสบขึ้นเยอะนะฮะเพราะว่ามี Cancel Buff ด้วยนะครับทุกคน Cancel Buff กับ Endurance เนี่ยมันของคู่กันอยู่แล้วเนาะ โอเคเอ๊ะอ๋อเออใช่ <laughs> ไอ้นี่มัน เขากันครบไปแล้วเหรอทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะผมกำลังงงอยู่อ๋อเดี๋ยวนะคือบีสแดงมันทะลุ Endurance ใช่ไหมทุกคนเออผมไม่ค่อยได้ใช้ไงบีสแดงนะครับ น่าจะใช่บีสแดงมันทะลุ Endurance อยู่แล้วแล้วก็คือก็อดโกคูมันไม่ได้ cancel buff ตอน rush ใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคสวยแหละนะครับ bye bye ทันปะทันเนาะโอเคสวย เราก็สู้ด้วยธรรมดาเนี่ยแหละนะครับทุกคนมาเอาคู่นี้เข้ามาเลย ฝั่งทรังเนี่ยจะดูตีเบานิดนึงทุกคนผมรู้สึกว่าโกฮังดูตีแรงกว่า เนี่ยชัดๆเลยนะครับเพราะโกฮัง stat จะสูงกว่านะครับ โอเค จัดไป จั่วการ์ดได้รัวๆดีมากนะครับทุกคนคือแบบการ์ดแทบไม่หายเลยอะ โอเค สวยครับมาขอการ์ดฟ้าอีกสักใบได้ไหมจะได้ LF การ์ดฟ้า <laughs> คีไม่เหลือแล้วอ่ะลองสลับทั้งเข้ามาว้าวจั่วการ์ดเต็มมือเลยนะฮะสวยมากแล้วก็สลับต่อได้ทันทีเลยนี่คือสุดยอดเลยนะตัวละครที่แบบ combo ดีมากๆนะครับทุกคน เล่นนี่คือเพลินนะครับเอาจริงผมก็ไม่ใช่ว่าชอบหรอกนะตัวที่ combo ยาวๆนะเพราะว่าเวลาเจอฝั่งตรงข้ามโอเคการ์ดฟ้ามาทุกคนถึงเวลาแล้วหรือเปล่าถึงเวลาแล้วหรือเปล่า ออกไหมไม่ออกเนาะโอ้โหสุดยอดเลยพี่คนนี้
終わったな。僕だけでは勝てませんでした。
โอ้โหทีมหน้าตาคุ้นๆเนาะทุกคนเนาะ คนชอบเอาคู่นี้มาเล่นคู่กันเนาะนะฮะ โอเคเดี๋ยวใช้ทรังเข้ามาครับ การ์ดเขียวไปเลยต่อ cover change หน่อยแล้วก็เอาการ์ดเขียวลงมาไม่เป็นไรครับเรามีการ์ดแดงต่ออยู่แต่ตรงนี้เริ่มยุ่งแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวลองใช้การ์ดเขียวดูว่าการ์ดเหลืองมาไหมเหลืองมาหน่อยโอเคยอดเยี่ยมนะครับสลับไปโกฮังแล้วก็เหลืองมาอีกนั่นแหละยอด <laughs> นั่นโอ้ยโอ้โหไม่คิดว่าการ์ดเหลืองจะมาอีกใบทุกคนใช้การ์ดแดงไปละ โอเคเขาเล่นได้ดีนะ หลอกกระโดดเนาะโอเค เอาบีสโกฮังมาตัดเรื่องของ cost เขาก่อนนะครับตอนอยู่ล่าง Super Saiyan 2ยังโดนเพิ่ม cost ได้อยู่นะครับก่อนที่เขาจะเป็น Super Saiyan 3เนี่ย โอเคเดี๋ยวให้ disrupt ออกไปเลยถ้าเขายังจะ combo ไม่หยุดอย่างเงี้ยนะฮะ มาละ Super Saiyan 3แทบจะเป็นตัวที่โกงที่สุดในช่วงนี้แล้วทุกคน โอเคไปทันทีเลย สวยครับมา ก็จัดการ UI Goku ไปได้เรียบร้อยนะฮะ มาสิ <laughs> นึกว่าจะเต็มจอซะอีกโอเคมา ตัวนี้กัน cover change blast นะครับ โอเค GG ครับ
僕だって強くなったんだ。さすがベジータさんの息子だ。
รวมดาว Ultra อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีโกจิต้า4ด้วยนะครับ สุดยอดตัวที่เกมคือพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาเขาออกไปจาก meta ทุกคนนะฮะ เพื่อที่มันจะได้มาเป็นช่วงนี้อีกไง ช่วงที่มัน combo กันยาวๆเนี่ยนะครับทุกคน อ่ะโอเค เพราะว่าเกรดเคาน์เตอร์ของโกจิต้า4นี่คือที่1แล้วนะครับ เรื่องการหยุดได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะเนาะ โอเค disrupt เขาออกแล้วความแหลกนี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> ยอดเยี่ยมแหละนะฮะ โดน PV ไปอีก โอเค โอ้ <laughs> ดูไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะผมปล่อยให้เขา อ้าวหมดแล้วเหรอ โอเค ยอดเยี่ยมนะฮะ เขาทันทีทันใดตลอดเลย เอาโกฮังมารับครับ ดูการแทงโกฮังกับชนะธาตุสบายมากนะฮะ <laughs> แล้วผมก็เล่นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะยิงมั่วไปหมดแล้วมันแหลกจัดไงนะฮะ โอเค สมาธิหลุดไปหมดแล้วนะฮะ โอเคเหมือนจะหายแหลกแล้วปะ โอเค disrupt เราก็ออกไปนะครับ หยุด combo ได้แล้ว โอ้โห เวรแล้ว โอเค ยังไม่กดเนาะ งั้นผมปล่อยเลยนะฮะ ถ้าเขา ulti มาจะได้ติด ไม่ ulti เนาะ โอเค มันยังไงกันเนาะเราเนี่ย <laughs> มันยังไงกันเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวใช้การ์ดเหลืองตรงนี้ไปเลย มันแบบนั้นไม่ได้นะสิพี่เอ้ย อ่ะ เราตัดเกรดหลบเข้าไปครับ แล้วใช้การ์ดเขียวไปเลยนะครับ อันนี้คือเราจะจั่วการ์ดฟ้าแน่ๆนะทุกคนนะ ให้การ์ดเขียวนั้นไม่ลงมาหรอกนะครับ ตัดไปได้เวลาถีบ ได้เวลาถีบ ตายไหมทุกคน 2,100,000 โอ้ยแบบนั้นไม่ได้พี่ ปากเข้าไปนะฮะ สวยเรียบร้อยไปนะครับ โอเค ถึงตาของเราละนะครับ มา โอ้ อ๋อมันแหลกทุกคน ผมนึกว่าผมลัชแล้วดราก้อนบอลหายฟรี <laughs> นึกว่าไม่ออก โอเค สวยครับ เอาฮิตเข้ามารับแทนเนาะ ก็ make sense แหละ เพราะโกจิต้า4อยู่คนสุดท้ายน่าจะแสบกว่านะฮะ โอเค มาด้า มาด้า เรียบร้อยครับ จากการฮิตไปก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวโกจิต้า4จริงๆก็ โอ้โห 14 ล้าน โอ้โห ลัชโคตรแรง การ์ดเขียวแน่เลยทุกคน การ์ดเขียวแน่เลย ไอการพุ่งเข้ามาแบบเมื่อกี้ นะฮะ <laughs> คิดว่ามันจะได้ผลเหรอแบบเนี้ยฮะ แบบเนี้ยได้ผลแน่นะฮะ What มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน อ๋อโอเคเกรดขึ้นก่อนละ ยอดเยี่ยมนะครับ โอเคสลับตัวไปกันเต็มจอปะเนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมละเดี๋ยวรอเขากระโดดแต่ได้ยินเสียงฮึบนิดนึงปะ อ่ะใช้ไปเลยแล้วกัน สวยครับมาแล้วก็ขอ มันไม่น่าจะ LF ได้หรอกนะทุกคนนะเกรดเขายังอยู่ครบปะเนี่ย อ่ะเราก็ไต่เกรดเข้าไปก่อนเหลืออีกตั้งอันหนึ่งทุกคน โอเค เอาบีสแดงแล้วกันบีสแดงตอนนี้กันโคเชง นั่นแหละการ์ดแดงนะครับโอเคตรงนี้แหละ ก็มีมาคังโคงซังโปด้วยนะฮะ ใช้ไปเลยแล้วกันเนาะจังหวะนี้เขาใช้คืนไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ากำลังลอยอยู่นะครับเสีย ไปแอนิเมชันหนึ่งใช่ไหมเสียไปเฟรมหนึ่งโอเคจัดไป เรียบร้อย
どうした？こんなものか？
โอเคมาเป็นทีม เอ๊ะผมนึกว่าเขาใช้มูวี่ซะอีกทำไมอ่ะ ทำไมเอาริโต้บลูมาล่ะ งง โอ้โหมาแบบนี้เลยโอเคผมเอาแมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ตรงนี้ก็ให้บิสโกฮังแดงแทงไปก่อนนะครับ เติมเกตไปอ่ะโกฮังมาต่อฮะ โอเคแทงได้สบายมาก ไม่เปลี่ยนตัวเหรอพี่ <laughs> สงสัยเขาฟาร์มลัชอยู่ทุกคน ฟาร์มดราก้อนบอลอยู่นะฮะ เอางั้นเลยนะโอเคพยายามเข้าครับสู้ๆ <laughs> สู้ๆครับเอาหน่อยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเลือดจะลดแล้วอีกนิดเดียวเลือดจะลดแล้ว โอ้โหอ่ะ ความพยายามนะฮะ ตอนนี้ผมน่าจะต้องพิจารณาไว้เสมอว่าเขาอาจจะมีลัชแล้วนะครับทุกคน <laughs> โอเคไปเลยครับ มันเสียเฟรมหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่มัน เฮ้ยโอ้โหยังไม่หมดเหรอนะ ผมว่าผมยิงช้าแล้วนะโอเค ไอ้การ์ดเขียวของ Vegito Blue เนี่ยมันแสบกว่าของตัวอื่นนิดนึงผมว่าแอนิเมชันการเคาน์เตอร์มันนานกว่าคนอื่นยังไงไม่รู้นะฮะความรู้สึกเนาะโอเค ตรงนี้ให้คู่นี้คือตอนนี้ไม่มีกันคูเปอร์เชงเลยนะฮะทุกคนแต่เขาก็ไม่เปลี่ยนเข้ามาเดี๋ยวเอาทรังเข้ามาครับลุยต่อ โอเค จัดไป เอาชีวิตแรกให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่มีการ์ดขึ้นมาด้วยเนี่ยสิกด main แล้วนะฮะ อ้าวสวยอย่างงี้ bye bye เบจิโต้บลูนะครับ หลังจาก combo อย่างยืดยาวนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้วหรือเปล่า <laughs> โอเค เล่นเหมือนกันเลยโอเค แท็บไปก็พอแล้วฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเกรดเมื่อกี้เกรดวีแดงเราเต็มหรือยังทุกคนไม่ทันดูแต่ถ้าเต็มแล้ว แต่จริงๆก็ต้องกดเมนแหละยังไงก็ต้องกดเมน โอเค แล้วเดี๋ยวเราใช้การ์ดเขียว อ่ะใช้การ์ดฟ้าไปเลยแล้วกันนะครับ
出られない。
<laughs> รัชแบบนี้เลยนะ <laughs> ตายปะเนี่ยเรียบร้อยเลยนะไม่สนธาตุด้วย โอเค PV ไหมฟึบไม่ PV โอเค เสร็จแล้ว อ่ะให้คู่นี้จบ LF ไปเลยนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับก็คู่นี้ก็เก่งมากอย่างไม่ต้องสืบเลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมเจอกันครับ
マセロトラックス、はい、ゴーさん、マセンゴー。うわ、帰って修行の続きでもするか。
はい、よろしくお願いします。